ผมชวนให้ท่านพิจารณา หลวงพ่อเงินที่หลวงพ่อพิธวัดขมังสร้าง คือเปอร์เซ็นต์โลหะพบทองแดง 69.8 ดีบุก 4.4 คือเปอร์เซ็นต์โลหะแบบนี้มันคือเนื้อขันลงหินที่ ตำราสมัยก่อนหรือแม้แต่คนที่พูดถึงโลหะสมัยก่อนเนี่ยครับ จะนิยมเอามาทำเป็นภาชนะ คือเป็นพวกแจกันพวกช้อนพวก ถ้วยชามอะไรประมาณแบบนั้นนะครับ คืออย่างนี้ครับ ผมตรวจสอบพระเนื้อทองเหลืองเนี่ยพระหล่อต่างๆเนี่ยครับ 30-40 องค์เนี่ย จะพบโลหะแบบนี้ เพราะฉะนั้นอยากบอกกับนักสะสมครับ ท่านลองตรวจสอบท่านลองพิจารณา พระหล่อเนื้อทองเหลืองที่ท่านมีท่านหยิบไป 20-30 องค์เนี่ยครับ ท่านจะเจอที่ทองแดงระดับ 70% เนี่ย ไม่กี่องค์หรอกครับแล้วยิ่งถ้ามีดีบุกผสมอยู่ระดับ 2% ขึ้นไปเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่า ท่านอาจจะไม่พบเลยก็ได้เพราะสมาชิกในกลุ่มหลายๆคนที่หยิบพระไป 4-5 องค์เนี่ยครับ ก็ไม่เจอก็ไม่พบ เพราะฉะนั้นท่านต้องตั้งคำถามครับว่า ทำไมพระที่ผมนำมาให้ท่านดูเนี่ยทองแดงเกือบ70ดีบุก 4.4 แล้วพระที่หายากแบบนี้หายากด้วยเปอร์เซ็นต์โลหะหายากด้วยต้นทุนแบบนี้ หลายๆคนเนี่ยคิดได้ครับว่าเปอร์เซ็นต์โลหะเนี่ยมันสามารถที่จะทำเลียนแบบกันได้ผสมกันได้อะไรได้มันคิดได้ครับ แต่การทำการสร้างให้มีเปอร์เซ็นต์โลหะใกล้เคียงนี้อยู่ในกลุ่มนี้มันต้องใช้ปัจจัยหลายอย่างมากเลยครับ หนึ่งเลยคุณต้องมีเครื่องตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะ 2คุณต้องมีโรงหลอมมีเตาหลอมมีหัวแก๊สเพื่อจะเป่าเพื่อจะ หลอมละลาย ทองเหลืองแล้วถึงจะหยอดลงในเบ้าในแบบ มันหลายปัจจัยมากครับ ในขณะเดียวกันสิ่งที่มันทำกันไม่ได้คือเรื่องของสนิมทองแดงเรื่องของความเหี่ยวย่นที่ผิวเพราะฉะนั้นที่อยากจะย้ำกับนักสะสมเนี่ยครับ หลายคนคิดได้ มีแนวคิดมีวิธีการที่จะวิเคราะห์มีวิธีการที่จะพิจารณาเพียงแต่ ท่านขาดการพิสูจน์ซึ่งผมพิสูจน์มาระดับเป็นพันองค์ตรวจสอบทั้งพระเนื้อชินตรวจสอบทั้ง พระ เนื้อทองแดงเถื่อนเนื้อทองเหลืองแบบนี้ผมตรวจสอบมาผมนำเสนอข้อมูลให้ท่านไปเปรียบเทียบ มาในยุคนี้ในยุค 5G อะครับ ท่านจะโฟกัสอยู่ที่สนิมอยู่ที่กระแสโลหะ โดยที่ไม่เคยตรวจสอบ เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านหาข้อมูลเพิ่มครับ เดี๋ยวนี้ร้านทองหลายๆที่มีเครื่องสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะ กล้องกำลังขยายสูงเดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงเข้าถึงได้ ท่านดูท่านเปรียบเทียบครับ ท่านลงทุนกับกล้องกำลังขยายสูงเดี๋ยวนี้ราคาไม่ถึงพันแล้วครับเอามาดูด้วยตัวเองเอามาเปรียบเทียบกันครับ แล้วท่านลองพิจารณาเบื้องต้นก่อนว่า ทำไม ผมนำเสนอร่องรอยแบบนี้แล้วพระที่ท่านมีที่ท่านสะสมท่านเห็นร่องรอยแบบนี้ไหม อย่างที่พูดว่าผม มีพระทองเหลืองอีก หลายร้อยองค์ครับที่ไม่ได้ทำคลิปมาพูดคุยกันเพราะว่า แบบนั้นมันทั่วไปครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะย้ำกับหลายๆ คนนะครับที่มีหลวงพ่อเงินมีพระหล่อเนื้อทองเหลืองเนี่ยครับว่า วันนี้ท่านควรจะพิสูจน์ท่านควรจะมีข้อมูลเพิ่มขึ้น การที่ท่านมีข้อมูลเพิ่มขึ้นจะทำให้ท่านตัดสินใจได้ดีกว่า ขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูงท่านเห็นธรรมชาติที่ผิวท่านเห็นการผุกร่อนท่านเห็นการเกิดสนิมอย่างที่ผมพูดว่าทองเหลืองครับ มันมีเปอร์เซ็นต์ทองแดงผสมอยู่เนี่ยเราจะได้เห็นสนิมของเขาเราจะเห็นสาของเขา แต่ถ้าเป็นพระรมดำเราไม่เห็นหรอกครับ เราจะขยายดูเนี่ยมันก็จะเห็นแค่รอยผิวเปิดหรือรอยที่รมดำนั้น ถูกถูมี สึกกร่อนไปบ้างมีถูมีเห็นผิวเปิดบ้างอะไรแบบนั้นแต่เราไม่ได้เห็นสนิมครับ เพราะฉะนั้นการที่ท่านเห็นพระผิวเปิดท่านได้เห็นธรรมชาติชัดเจนกว่าแล้วท่านจะได้ตัดสินใจว่าได้อายุหรือไม่สำหรับองค์นี้เป็นพระที่ต้นทุนสูงเป็นพระที่สร้างยาก การที่มีตัวเลขอยู่ด้านล่างเนี่ยครับบางคนบอกว่าเป็นยันบ้างแต่ผมเองมองว่าน่าจะเป็นตัวเลขเป็นปีพศที่สร้างมากกว่า คือยังไงก็ต้องมี24กว่าแน่นอนครับ จะ75หรือจะ63อะไรก็แล้วแต่เนี่ยพระมีอายุพระมีต้นทุนที่สูงทำยากสร้างยาก แล้วดูจากพิมพ์ทรงเนี่ยครับต้องเป็นยุคต้นๆเป็นการทดลองสร้างเป็นการทดลองเทหล่อแล้วโลหะที่ใช้ก็เป็นโลหะที่ต้นทุนสูง คือข้อมูลหลายมิติแบบนี้ท่านต้อง พยายามหาข้อมูลอื่นมาหักล้างครับว่าพระองค์นี้จะไม่ใช่พระเก่าด้วยเหตุผลอะไร คือถ้าท่านมีข้อมูลอย่างที่ผมพูดว่าท่านจะพิจารณาได้ลึกกว่าการที่จะดูเพียงตำหนิจุดตาย ในขณะเดียวกัน พระหลวงพ่อพิธเนี่ย เท่าที่ผมหาดูเนี่ยครับก็ไม่ได้มีมากไม่ได้มีเกลือในท้องตลาดเพราะฉะนั้นอยากฝากข้อมูลแบบนี้ให้กับนักสะสมได้มีไว้พิจารณาครับ